られるんだ。
อืม สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งก็คือต้องเก็บพริกเช่นเคยค่ะ วันนี้ลูกสาวมาช่วยเก็บพริกค่ะ มิกาสวัสดีเพื่อนๆหน่อยมิกาไอซาสึเตะคุดาไซ
やだよ。
ยาดาโย ยาดาโยแต่แต่เนี่ยคือวันนี้เราจะเราเก็บพริกหนุ่มนะคะ ฝั่งโน้นคนงานเขาก็เก็บพริกขี้หนู แต่วันนี้เรามาเก็บพริกหนุ่ม แต่พริกแดงก็เก็บด้วยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเก็บไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ 誰がいた
なんか、こんにちはって聞こえたけど、わかんない。
うん。これ、唐辛子พริกค่ะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าทงเลย วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ ทั้งเก็บพริกทั้งลมเย็นมาก อากาศเย็นมากเลยค่ะ วันนี้อากาศดีลมแรง ดูพริกเยอะมากค่ะ ลูกสาวมาช่วยเก็บแล้วคนงานอยู่ฝั่งโน้นโอ้เยอะดกมากค่ะ ดูมันสูงมาก สูง ยื้อก็จะไม่ถึงแล้ว ต้องได้เอาบันไดมาเก็บเลยเด้อสูงมันสูงค่ะ เก็บบันไดเลยเด้อเบิ่งแน่ถ่วมหัวถ่วมหาง เบิ่งแน่เก็บบักพริกเด้อค่ะเด้อนี่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเก็บบักพร้าวแต่ว่ามันสูงหลาย <laughs> ต้นบักพริกมันใหญ่กว่าคนพี่น้องค่ะเบิ่งดูมื้อเจ้าเบิ่งเบิ่งดกคักดกแน่เอาเก็บบักพริกซอยกันเด้อจ้ะเด้อเบิ่งลูกสาวก็โอ้ยเก็บซอยอยู่ห้องก็ได้สองตะกร้าพุ่นพุ่นซุ่มนั้นเขาได้ไปหลายตะกร้าแล้วเฮายังคาแต่เล่นอยู่ <laughs> เบิ่งนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมักพริกแหมเทิงจักว่าแดงจักว่าเขียวจักว่าใบจักอิหยังอยู่นำกันไปหมดเก็บบ่ไปบ่มาเก็บไอ้ต้นหนึ่งต้นหนึ่งได้จักว่าเป็นกิโลไหมคะบ่แม่นเว้าโพดเด้นี่มันหลายหลายไหมจ้านี่เก็บวานเก็บหมดแล้วก็ยังคือเก่าอยู่หันกลับมาก็ได้อืมเบิ่งนะ ลูกสาวบ่รู้ว่าสิเก็บจั่งใดบ่รู้ว่าสิเก็บแบบใด <laughs> เอออายกล้อง <laughs> อายกล้องบ่กล้าเบิ่งกล้องเลยเด้อค่ะเด้อผู้ลางคน ป๊าดโธ่มาโพดมาโพหายได้เฮ็ดจั่งใดนี่ มาเด้อผู้ใดสิมาเก็บซอยมาช้าหมดก่อนเด้ เบิ่งพี่น้องมันเขียวไปนำกันกับใบมันเบิ่งถ่ายเบิ่งไกลๆ <laughs> มันเขียวไปนำหมดกับใบมันเลยบ่รู้ว่าอันใดบักพริกอันใดว่าใบ จักสิเก็บจั่งใดผู้ลางคนเก็บบ่เป็นยืนงงอยู่ก็มี เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พาเก็บบักพริกเด้อค่ะเด้อ เก็บบักพริกตามเคยล่ะค่ะ อันนี้คือเก็บเป็นพริก เก็บเทิงพริกแดงเก็บเทิงพริกเขียวล่ะค่ะเก็บผสมกันไป แต่ว่าพริกเขียวนี่เขาจะเอาไปลงนี่เขาอยากได้เป็นพริกพริกหนุ่ม นี่ไหมจ้า พริกไหม อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องค่ะ 誰かいた？うん？โอ้ยเบิ่งแหน่ มันหลายๆก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยจักสิเก็บจั่งใดมันหลายคักๆหลายแหน่ เทิงหมากเขียวเทิงหมากแดงแหละพี่น้องค่ะ ทั้งในพุ่นก็แดงตากซากอยู่ เก็บซุมื้อมันก็แดงไปนำซุมื้อ เอาเก็บไป ค่อยๆเก็บไป ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ <coughs> โอ้ย เฮ้ย มามาพี่น้องเอ้ย มาเก็บซอยกันเด้อ หลายคักหลายแน่ อันนี้เก็บฟังฟังทั้งปลาไผ่เด้อค่ะเด้อ พริกหนุ่มเก็บฟังทั้งปลาไผ่ คนหลายๆมันก็เก็บหมดบ่เป็น นี่ละเนาะเพิ่นเอิ้นว่ามี มีแห้งก็เฮ็ดไป อืม โอ้ยพี่น้องสิเบื่อเนาะเก็บแต่บักพริกมื้อใดก็ได้ก็ยายอ้อยก็ปลูกบักพริกเนาะพี่น้องค่ะ เอาซ้ำนี่เนาะเดี๋ยวบัดนี้จัง เบิ่งใหม่มื้อใดว่างๆจังมาเบิ่งยายอ้อยเก็บบักพริกใหม่เด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังก็กดผ่านไปเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะเอาซ้ำนี้เนาะสวัสดีค่ะ